อืมมาซื้อแบต
อ๋อ
สนใจอ่าสนใจตัวไหน สนใจแบตน้ำอืม
สนใจแบบนั้น
อืมอันนั้นแบตน้ำตัวนี้พันเก้า นะครับ turn พันสี่ ตัวนี้แบตแห้ง สองพันสี่ turn พันเก้า
อืม
ตัวนี้แบตแห้งนะอืมตัวนั้นแบตน้ำ ราคามันพันเก้า turn แค่พันสี่ตัวนี้ราคาสองพันสี่ turn พันเก้า turn หมายความว่าเอาของเก่ามามาเปลี่ยน
อืม
คุณก็จ่ายเงินแค่นี้ ไอ้โน้น พันเก้าถ้าเอาเงินสดมาแต่ว่าถ้ามีของเก่ามาด้วยก็จ่ายเงินแค่พันสี่ยกกลับบ้านใส่รถได้เลยไม่ต้องชาร์จเพราะว่าชาร์จหมดแล้ว ราคาถูกถูกที่สุดระดับประเทศไทย
แบรนด์อะไรพี่
อี เอส บี ครับผม ครับรับประกันหนึ่งปี
มีของหลายรุ่นนะ
เดี๋ยวผมไปเกะอันเก่าก่อน
ครับ ได้ครับได้มาเลยครับผมอืมได้เลย นี่ครับของดีราคาถูกแบตเตอรี่
อ่ะสวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่ช่างดำอีกครั้งครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ <clears throat> เราคุยแต่เรื่องโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับผม
ครับผม อืม
ผมมาเห็นแบตเตอรี่ตั้งอยู่เยอะนะ
นี่ครับผม
นี่ครับผมทุกคน
นะครับผม อันนี้คือกล่องเปล่านะครับผม
อ๋อกล่องเปล่า
<laughs> อันนี้ของจริงอยู่นี่
อ๋อแต่ว่าสต็อกอยู่ข้างล่าง
ครับผม <laughs> นี่ข้างล่างนิดหน่อย
อ่า
ไม่เยอะเท่าไหร่
พี่ เอ่อแบตเตอรี่เนาะถ้าพูดแล้วเนี่ยเรา
ครับผม มีหลายไซส์
เรียกว่าจะใช้กับรถเดโอหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ
อะไรอะไรเราต้องเราต้องเราต้องเลือกให้ถูก
ครับ
ครับของมันเร็วต้องใช้ประมาณไหนไอ้ธรรมดาฝาแดง ไมตี้เอ็กหรือไทเกอร์เราต้องใช้ประมาณไหนต้องดูซีซีของเครื่องแล้วก็ต้องดูลักษณะการกินกระแสของเครื่อง
ครับ อืม
แต่ละรุ่นไม่ไม่เท่ากัน
ครับ
ถ้ามังกรทองนี่เหลือเฟือแค่นี้
ตัวนี้
ครับพอมังกรทองฝาแดงมันกินไฟน้อย
ครับ
อืมแต่เป็นพวกสตาร์ด้ามิตซูพวก กินไฟเยอะๆพวกของมันเร็วก็ขยับตัวนี้ขึ้น
ครับครับ
ของมันเร็วที่มันแพงๆหน่อยก็ตัวนี้ขึ้นนะครับผม
อ๋อ มันก็เพิ่มกำลังไป
เพิ่มเพิ่มเป็น ซี ซี เอ ของมัน ซี ซี เอ มันจะสูงขึ้น
อ๋อ ครับผม
เราดูที่ ซี ซี เอ มัน
ครับ
ครับ
อืม
อืมบางคนเขาไม่ดูเขาดูแอมมัน
ครับ
เพราะแอมกับ ซี ซี เอ มัน มันมันไปตามกัน
อื
ถ้าแอมสูง
ม
ซี ซี เอ มันก็จะสูงไปด้วย
ครับ
ครับผม ครับผม
ของของที่ใช้กันบ่อยๆ
เป็นตัวนี้
ตัวนี้นะครับผม
ครับผม รถทั่วไปบ้านเรา
ราคาอะไรนะราคาเต็มพี่
ราคาพันเก้าราคาเต็มพันเก้า
ราคาเต็ม พันเก้าร้อยบาท
ครับถ้าเอาของเก่ามา turn ตีแรก
มาเทิร์น อ่า
ก็จ่ายเงินแค่พันสี่
พันสี่ร้อยบาท
ครับผมแถมน้ำหนึ่งแพ็ค
แถมน้ำอีก
แถมเสื้อหนึ่งตัว
แถมเสื้ออีก
ย่ออะไรหนักหนากับผมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้สุดยอดทำไมมันถูกเงี้ยพันสี่เอง
เออ พันสี่
ครับผมแถมเสื้อแถมน้ำก็เหลืออยู่พันสามมั้งผมว่า
โอ้โห ผมเคยแต่ไปซื้อในร้านเนี่ย มันไม่ใช่หลักนี่นะ
ก็ ครับ
มันสองพัน
มันต้องสองพันขึ้นครับ
ขึ้นนะครับ
ครับผม ที่นี่ถูกที่สุดระดับประเทศครับ
อืม
ระดับประเทศเลย
ไล่มาตั้งแต่รถเก๋งเลยนะเนี่ย
ครับรถเก๋งพันสี่
เออเออ
กระบะพันสี่
เออ
พวกรถไถพันแปด
ครับ
พวกอ่าพวกขั้วจม วีโก้รีโว
อ่า
สองพันหนึ่ง
อ๋อ
พวกที่มันกินไฟเยอะๆหน่อยก็ขยับมาเป็นพันเก้าของมันเร็วกินไฟเยอะ
ครับ ครับ อืม
พันเก้า
อืม
อันพวกแบบเครื่องใหญ่ๆพวกฟอร์ดพวกอะไรพวกนี้ก็ โอ้นี่
ครับ
สองพันสองเองครับ
ไล่มาตั้งแต่ตัวเล็กเนี่ยพี่
รับประกันหนึ่งปีครับผมนี่
ส่วนลด ตัวเล็กพี่ให้เท่าไหร่
รถเก๋งพวกซิตี้นะครับ
อันนี้ turn เท่าไหร่
อันนี้ราคาอันนี้ turn พันสี่
อ่า
อันนี้ turn พันสี่
ครับ
พันเก้า turn พันสี่
ครับ
พันเจ็ด turn พันสี่
อืม
สองพันสอง turn พันแปด
ครับ
สองพันห้า turn สองพันหนึ่ง
อืมสองพันหนึ่ง
สองพันสี่ turn พันเก้า สองราคาสองพันเจ็ด turn สองพันสอง
อ๋อไล่ไปเลยนะ
ครับผม ไล่ไปเลยครับผม
นี่ครับผม
อืม ตามหน้าตาของมัน
สามารถ turn ได้
ตามซี ซี เอ ของมัน ซี ซีเอ
แบตเสื่อม
เป็นค่าเป็นค่าเหมือนความแรงมันอ่ะ
ครับ
อืม อืม
แบตเสื่อมแบตเสีย
เป็นแบบเสียเคลมได้ครับ
แบตใช้ไม่ได้
ครับผม แบตตี turn ได้หมด
ตี turn ได้หมดเลย
แตกก็ได้แตกก็ได้
แต่ก็ได้
ครับ แตกแหวกระเบิดมาก็
อ๋อ
turn ได้หมด
<laughs> เหลือแต่ทองแดงมานี่
ห้อยฮอมาก็
<laughs>
turn ได้
โอ้มีแถมน้ำอีกหนึ่งแพ็ค
เสียบน้ำหนึ่งแพ็ค
เสื้ออีก
เสื้อหนึ่งตัว
โอ้โห
ครับผมนู่นเห็นไหมลูกค้า มา turn แล้วเอออย่างนี้มา turn อ๋อบ้างเลยลูก
อ่านี่ลูกค้ามาแล้ว มาเลย
อันนี้ turn ให้ห้าร้อยบาท
โอ้ตัวนี้นะ
อ่าตอนนี้ตีตีมูลค่าห้าร้อยบาท
อ้าวนี่ครับ
ครับ ตัวนี้ก็ได้เนี่ยนี่เป็นเป็นกึ่งแห้ง
อืม
อืม อืม
นี่ครับลูกค้านำมา turn แล้วผม
ครับผมตัวนี้ตัวนี้ตัวลูกค้าน่าจะเป็นตัวนี้
ครับ
ขั้วอะไรเรียกว่าขั้ว อันนี้เขาเรียกว่าขั้ว R นี่เห็นไหม R อยู่ฝั่งนี้
ขั้วอาร์ อ๋อ
ครับ
รถแต่ละคันขั้วไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับผม อันนี้มันมันไม่เก็บไฟใช่ไหม ลักษณะอาการเป็นยังไง
อ่า
มันมันสตาร์ทไปมันแตกแตกแตกครับ
แตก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 
ชาร์จแล้วก็เป็น
แต่มันมันขึ้นรูปแบบอยู่ครับ
ขึ้นรูปแบบ
ครับ
มันโชว์เหรอรูปแบบโชว์เหรอโชว์ตลอดเลยเหรอเวลาขับไปโชว์ไหม
โชว์ครับ
โชว์แสดงว่ามันไม่ชาร์จ
อืม
มันอาจจะไม่เป็นที่แบตอาจเป็นที่ไดชาร์จมันไม่ชาร์จ
ได้เช็คได้ไหม
พี่เปลี่ยนแบตไปก็เหมือนเดิมอีก
เออครับ
แล้วจะยังไง
ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ยังใช้ได้อยู่
เออ
ครับ
น่าจะเป็นกับได
ใช่ไหม
น่าจะเป็นกับไดชาร์จ
พี่ช่างดำดูตรงไหนว่ายังใช้ได้ครับผม
หึ
ไฟบอก
อ่าไฟนี่ผมจะสังเกตที่ตาตาตาแมวมันมันยังมีไฟอยู่
อ๋ออ๋อ โอ้โห
อืม เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูว่าแบตนี้ยังดีอยู่ไหม
นี่
เดี๋ยวจะวัดไฟให้นะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ลูกค้าเอามาเปลี่ยน ลูกค้าเอามาเปลี่ยนแต่ว่าพี่ช่างดำไม่เปลี่ยนนะ <laughs> โอ้พ่อค้าแบบไหนนี่ ไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าครับผม เพราะว่าแบตไม่เสียนะครับ น้องไปเช็คไดดูใช่ไหมให้ให้ร้านไดเช็คดูก่อน แล้วลองชาร์จดูก่อน อ๋อ
นี่มีมีไดมือสองขายไหมครับ น่าจะมีนะ
ได้ได้ได้มือสองเหรอแต่ต้องต้องให้พี่ยังดำเช็ค <coughs> อ๋อเพราะว่าดูแล้ว
ไฟมันขึ้น
ไฟมันยังขึ้นอยู่มันยังไม่ หมด แต่ว่าอาจจะเป็นกับ ไดชาร์จนะครับ
จะเช็คไฟให้ว่ามันมีหรือไม่มีนะ
ตอนมาก็เข็นกระตุกมาครับ
ครับผม
เข็นกระตุก อ่านี่นี่ครับผมลูกพี่เช็คแล้วฮะ
อันนี้ก็ถือว่าไฟอ่อนนะ ไฟมันอ่อน
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนมันดูที่ตาแมวตาแมวมันเสียแล้วนี้ผมจะเช็คค่า
อืม
ซี ซี เอ ให้ดูว่ามันยังมี มันยังมี
เอา
ราคาอยู่ไหม
อ่าอ่า
บางทีไดมันไม่ชาร์จมันก็ไฟมันหมดไง
ครับอ่า
แต่หมดมันแบตเรายังอาจจะยังไม่เสียอย่างนี้นะ
ครับ
อ๋อก็ตอนนี้คือว่ามัน ผิดปกติอยู่
อืม
จับยามสามตาดูแล้วค่าที่เรียก ซี ซี เอ มันน้อยมาก
ครับ
อันนี้แล้วก็ ตัวค่าความต้านทานมันสูง ถือว่าไม่ผ่าน
อืม ถือว่าเสีย
เสียเลย
โอ้โห
ฟันธง
ทุกคน
ครับผมเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ว่าจะ
อืม
ลูกค้าเอามาขายนี่จะ
อ่าถ้าถ้ามันดีอยู่เราจะไม่เปลี่ยน
ลูกค้าเอา
ให้ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน
มาซื้อใหม่นี่
นะครับ
อ๋อ
เป็นรูปไหน
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้พันเก้า
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าขั้วอะไรนะเมื่อกี้
เอา
อันนี้เขาเรียกว่าขั้ว R เราต้องเลือกขั้ว R เพราะมันมันไมตี้มันกินไฟเยอะ
อืม
อันนี้เขาเรียก หนึ่งสามห้าขั้ว R นี่ตัวนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้
อืม
จ่ายพันเก้า แถมน้ำหนึ่งแพ็คเสื้อหนึ่งตัว
อืม
นี่
นี่ครับ
อ้าว
โอ้ย ไปซื้อที่ไหนมีโปรแบบนี้บ้างพี่
ไม่มีหรอกที่นี่ระดับประเทศแล้วโอ้พันเก้าทิปร้อยหนึ่งใช่ไหม
โอ้
พร้อมด้วยครับ
เฮ้ย
<laughs>
อะไรวะ จะขอทิปกินเบียร์ก่อนก็ไม่ได้
เออโอ้โห
ง่ายๆไปช่วยกันยกเดี๋ยวแถมน้ำหนึ่งแพ็คอ่ะ
เอาไปใส่เลยไล่ไปลอง เออ
ทำไมมันขายง่ายแต่วะ
อืม เอา
อืม เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำไปฝั่งนู้นก็ได้ นี่น้ำแถมเรามีเยอะแยะ
นี่ครับ
น้ำดื่มแถม นี่น้ำดื่ม
ช่างดำนี่
น้ำดื่มเราก็ขายนะ
เป็นพ่อพระ จริงๆนะครับผมทุกคน
แพ็คยี่สิบห้าบาท
ไม่มีที่ไหนที่จะ มีน้ำใจกับลูกค้าอะไรได้ขนาดนี้นะฮะ
ใส่เลยลูกใส่เลย
นี่ครับ
นี่น้ำดื่ม แถม
นี่ครับผม
เนี่ยใส่เลย
ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับผมนะ
ครับผม
เลือกดูแลลูกค้าทุกคน นะครับไม่ว่าจะ คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่
อืมครับผม นี่คนลบอยู่ฝั่งนี้
แต่เน้นสาวๆหน่อย
ครับถ้าสาวๆผมจะบริการดีกว่านี้ อืม
<laughs>
นี่แกมีแฟนแล้วอืมอืม
อ๋อ เอาเอาเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่แล้วจะลองสตาร์ทดูครับผมนะ
ปล่อยแกไปอืม อืม ครับผม ใส่ขั้ว
พี่ตัวนี้แบตเตอรี่คือมีไฟพร้อมเลยเนาะ
ครับชาร์จไปหมดแล้วครับ
ชาร์จไปหมดแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็เป็นอะไรโตโยต้า
นี่รุ่นดีมากเลยนะครับผม รุ่นเคาะ
ไมตี้ไมตี้หรือฮีโร่นี่
ครับผม
ไมตี้ครับ
ไมตี้นะครับ นี่
แล้วก็ลองดูก็ได้ครับว่ามันติดหรือไม่ติด มันชาร์จหรือไม่ชาร์จเราก็ดูได้ พี่จะ
ลองดูได้ครับผม ว่าเป็นกับไดหรือว่า เป็นกับแบตเตอรี่ครับผมจะลองเช็คค่าแล้วแบตเตอรี่คือว่าไม่ผ่าน
เราขายมาเยอะแล้วครับเราไม่ อ้าวลุยได้เลยครับผม ไม่ต้องห่วง
อ้าว โอ้ เป็นกับแบตเตอรี่ครับผม
ไดไดรูปรูปไดมันดับไหม ไฟโชว์ไหม ตอนตอนสตาร์ทติดแล้วไฟไฟดับไหม
อันนี้โชว์อยู่
อ่าลองสตาร์ทดูดิดับไหม ถ้ามันติดแล้วมันต้องดับนะตามปกติ
อืม
ดับไหม ฮะ ไม่ดับ
ไม่ดับ
เร่งดูดิ
ไม่ดับไดชาร์จหรือเปล่า
อ่าดับดับเครื่อง
อ๋อ
ไฟด้านดับไฟมันดับไหม ไฟแดงๆเป็นรูปแบตเตอรี่ดับไหม
ไม่ดับครับ
ตอน
ไม่ดับไม่ดับ
ตอนที่สตาร์ทติดแล้วดับไหม
อ่ะ
ไม่ดับ
ไม่ดับแสดงว่าไดไม่ชาร์จ
อ่า
ต้องไปซ่อมไดด้วย
อ่า ถ้าไม่ซ่อมนี่คือแบตหมดก็
แบตหมดอีก
สตาร์ทไม่ติดอีกนะฮะ
ครับ ห้ามเปิดแอร์ ห้ามเปิดไฟนะ ตอนนี้ไดมันไม่ชาร์จถ้าเปิดไฟปุ๊บเนี่ย
อืม
ไฟอาจจะหมดกลางทางก็ได้
ดับอืม อยู่ไหน
ต้องไปซ่อมไดด้วยนะแต่ตรงนี้ก็พอเปิดได้แต่ว่า
น้องอยู่ไหน
ระวัง มันจะหมดถ้าหมดปุ๊บ มันจะไม่มีไฟเลี้ยง มันจะดับเลย อืม
โอ้โห นี่คือปัญหานะครับ
โอเค
ทุกอย่างมีทางออกนะผมมาที่นี่ เช็คให้นะครับ
ไดไม่ชาร์จด้วย
อืม
ถ้าเป็นแบบลูกเมื่อกี้มันแต๊กแต๊กแต๊กเลย
แหมก็มันไม่มีไฟหนอ
อืม
อืมเอา สายพานก็โอเคอยู่แต่ว่าเป็นที่ได ซ่อม ซ่อมได
ไปนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับผมเดินทางปลอดภัย
ครับผม ขอให้มีความสุขทางเพศครับผม นี่ ยิ้มยิ้ม จัดแม่มเลย
เออคืนนี้ <laughs> เอา
ฮะ
เรื่องแบตนะครับผม
โอเคโอเค จบข่าว
บางทีนี่เราคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญนะ แบตเตอรี่นี่สำคัญที่สุดนะครับผมในการเดินทาง ต้องใช้กับ รถราต่างๆนะครับ ก็ หลายคนจะไปไหนมาไหนก็ต้องเช็ค นะ ว่าไดชาร์จหรือไม่แบตเตอรี่มีไฟหรือไม่อย่างไรนะครับผม
อืม
นี่เอาพี่จะสรุปแล้วนะครับ
ครับผม
มีคนส่งไหมถ้าลูกค้าสั่ง
ส่งอะไรครับผม
แบตเตอรี่เนี่ย
แบตเตอรี่ไม่ไม่ไม่ได้ส่งครับผม
จัดส่งได้ไหม
จัดส่ง พอได้แต่ว่ามันจะมีถ้าถ้าแบตแห้งพอได้อยู่ถ้าแบตน้ำมันจะเดี๋ยวมันจะเปียก
น้ำอ๋อใช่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 
เพราะว่าเราชาร์จไปหมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันจะแฉะมันจะเปียกมันจะคว่ำ
เออเออ เออ
มันจะเสียหายไม่คุ้ม
อ๋อ
ครับผม
เป็นไปได้ก็มาที่นี่เลย
มาเลยครับผม
นะเอารถมาด้วยนะครับเปลี่ยน
ก็เอาเฉพาะละแวกนี้อืมถ้าถ้าอยู่ไกลก็ไปเปลี่ยนแถวแถวร้านอื่นแถวแถวบ้านนั่นแหละมันคุ้มกว่า
อืม อ่าเออเออเออ แหม่อยู่
อันนี้มันก็ประหยัดนิดๆหน่อยๆนั่นประมาณสี่ห้าร้อยนั่นแหละ
อยู่เชียงใหม่จะมาเปลี่ยนที่นี่ก็ยังไงนะ
ครับมันก็เกินเกินไปแล้วมั้ง
เออ <laughs> เอาละนะครับผมแบตเตอรี่นะครับ
อืม
แหม่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็
ครับผม
ฝากกันด้วยครับผมนะ อ่า
ร้านช่างดำบุรีรัมย์
อืมโอเคครับผม เอา bye bye จุ๊บจุ๊บ ขอให้มี
ความสุขทางเพศครับผม <laughs>
อ่าสวัสดีครับ